โยวันดี เราเองเรากลับมาแล้ว ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิว แบบ World War หนึ่งหรือก็คือสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับผม ย้ำว่า real ความจริง นี่คือเรื่องจริงอ่ะนี่คือแบบที่ผมทำเองนะ เนี่ย ก็เอาอ่ะรีวิวยังไงก่อนดีวะ อ่ะเริ่มที่ยุโรปก่อนละกัน อ่ะนี่ก็จะเป็นออสเตรียฮังการีอันนี้ก็เป็นเยอรมนี นี่ก็เป็น อิตาลี เฮ้เฮ้ ซึ่งเมื่อก่อนก็เอ่อบิด เอ่อ ไม่พูดดีกว่า ประเด็นก็คือฝรั่งเศส ในแอฟริกาเอ็นเอ็นแดนโคตรเยอะเลย แล้วก็มี ส่วน เยอรมนีก็อยู่ตรงนี้เลยดีๆอาจจะแหลกนิดนึงนะขอโทษด้วย ไม่รู้เป็นไรปกติเข้ามาไม่แหลก นี่ด้วยของเยอรมนี ก็เอ้ยเอ้ยยังมีอยู่นี่นี่นี่ของเยอรมนีตัวนี้ของเนเธอร์แลนด์นี่ก็เหมือนกัน อันนี้เบลเยียม ส่วนนี้ก็คือบริเตน หรือก็คืออังกฤษนั่นแหละ ไอ้นั่นแล้วก็ยังมีเอ่อ ของอิตาลีแล้วก็ แอบของฝรั่งเศสแล้วก็ อังกฤษหรือบริเตน ส่วนนี้ก็คือ ชื่ออะไรรู้ไหมครับ บอกด้วยนะครับผม ผมลืมชื่อ <laughs> มันรู้อ่ะเออ อ่ะต่อมากันที่ไทยเลย <laughs> เมื่อไทยอยู่ในห้อมร้องแห่ง เฮือแห่งความตายแต่ว่าไม่ตาย มีบริเตนแล้วก็นโปเลียนไอ้ไม่ใช่มันฝรั่งเศสนี่หว่าเออส่วนนี้ก็จะเป็นอาณานิคมของเนเธอร์แลนด์ อันนี้ก็บริเตนเหมือนเดิมฮ่องกง นี่ก็เนเธอร์แลนด์ ส่วนนี้ก็จะเป็นเอ่อ United States หรือก็คือ สหรัฐอเมริกาส่วนนี้ก็จะเป็นญี่ปุ่นหรือ Japanese Empire ส่วนนี้ก็จะเป็น เอ่ออะไรวะลืมชื่อโอ้ลืมชื่อจำไม่ได้ เดี๋ยว <coughs> อันนี้ก็จะเป็นบริเตนส่วนนี้ก็เนเธอร์แลนด์ส่วนนี้ก็เหมือนเดิมเอ้ยไม่เออนั่นแหละนี่ก็บริเตน เฮ้อะไรก็บริเตนนี่ก็บริเตนไอ้เฮ้ เออ เอิ่ม เอ่อ อาจารย์อาจารย์ไม่เป็นไรทั้งนั้นแหละ ส่วนนี้ก็บริเตนของแคนาดาตอนนี้ก็ ตอนสงครามโลกครั้งหนึ่งก็เป็นของแคนาดา เอ้ยไม่ใช่ดิของอังกฤษนะนะ <coughs> ตอนนี้ก็คือ กรีกทูเออ ประเทศอะไรวะ ชื่ออะไรวะลืม ยึดหนึ่งแผ่นนะลูกหนึ่งหนึ่งดินแดน ตอนนี้ก็ถูกยึดบากเลย ไอ้โรมาเนียมั้ง อ่านชื่อไม่ค่อยได้ ตอนนี้ก็เซอร์เบีย ตอนนี้ก็จะเป็นจักรวรรดิรัสเซีย ไม่จักรวรรดิรัสเซียโคตรใหญ่เลย อ่ะเดี๋ยวให้ดูหน้าตาแมปแบบทุก ก็ ถ้าใครมองไม่ออกนะครับผม ก็ไม่เป็นไร มองไม่ออกก็ไม่เป็นไร ส่วนนี้ก็ไอ้เอ้ยผมลืมบอกไปเลย ไอ้ประเทศอะไรวะ ชื่ออะไรวะจำไม่ได้ เออ มีมีอะไรคมตรงนี้ด้วย แล้วก็ นี่ด้วยกรีนแลนด์ ตรงกรีนแลนด์ เฮ้ย แล้วก็ แค่นี้แหละ มันมีแค่นี้ใช่ปะ อืมคิดก่อน เออ ใช่มีแค่นี้แหละ รีวิวหมดน่าจะหมดแล้วแหละ มั้งนะ โอ้โอ้ผมลืม ผมลืม ผมลืม นี่ มีของบริเตน แล้วก็ เยอรมนีด้วย แล้วก็โซนนี้มีของเยอรมนีดู นี่นี่ อีกตรงไหนอีกวะจำไม่ได้ แถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ย เออ แถวๆเนี้ย เออ ที่ผมวางไว้ เสียงผมอาจจะดูง่วงนอนหน่อยนะ เพราะว่าผมเพิ่งตื่น อ่า สงครามโลกแมปสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็ประมาณนี้แหละครับผม ไม่มีอะไรมากก็ เอาอะไรมากอ่ะ เออ ก็ ก็เป็นแค่นี้อ่ะ เออ แค่นี้แหละ เบื่อ ก็ผมทำเองนะ ไม่ ผมไม่ได้เอาของใครมานะ อันนี้ผมทำเอง ย้ำว่า ทำเอง